ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าล่ะครับ พอดีมื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งสวนครับ นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ สวนเกษตรผสมผสานแบบมีรายได้ทุกวันครับผม ได้มื้อละ 300 400 200 300 ก็ 500-600 ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ ได้เท่าใดก็ได้เบิดละครับ พี่น้องไปเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่เป็นงัว งัวกำลังออกลูกใหม่บ่ได้พอเดือนนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ไปกันเลยครับ นั่นเป็นข้างบักบวบ บักบวบก็ได้กินอยู่ครับพุ้น ได้ฮอดขายพุ้นแหละครับ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งไกลๆ บ่ได้ไปพุ้นครับ ก็มานี่ก็เป็น นี่ครับ บักสีดา โอ้ย บักสีดาก็บ่ได้มาเลาะ บ่ได้มาห่อครับพี่ ต้นนี้ ได้มาห่อ ห่อบ่ทัน เริ่มต้นก็ นี่ครับ เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ ปลูกทดแทนที่ว่าขายพันธุ์มันไปครับ หอมออกหน่อ นี่ปลูกไว้ใหม่ครับ กล้วยเล็บมือนาง บ่ฮู้ว่ามันสิติดบ่นี่ครับ ใต้ก็สิเป็นบักนัดครับ สับปะรดครับ ทั้งเทิงนี่ก็สิเป็นบักผักขา แต่ว่าผักขาช่วงนี้บ่ได้แต่งกอครับ บ่ได้แต่งยอดเลย จักหน่อยสิแต่ง มีเวลา นี่ลำไยครับ ครับ ทั้งนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรนะครับ นี่ก็สิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ ข่าเกษตรแดงใหญ่หอมออกหน่อครับ หอมแต่งหน่อนะครับ แก้วมังกรสามหลุมก็พอได้กินครับ นี่ก็สิเป็นบักนัดครับผม ปลูกบักนัดทั้งใต้ปลูกนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับ นี่เป็นบักข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ ปลูกทดแทนไว้ขายไปแล้วหน่อมัน อันพันธุ์มันครับ หอมออกหน่อนี่ครับ ออกหน่อ เดี๋ยวแต่งก็ออกหลายครับ นี่หอมสิว่าแต่งหน่อคือกันนี่ครับ เริ่มปลงหน่อนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็แถวนี่ก็สิเป็นปลูกบักหมาก เฮ็ดทิวไว้นี่ครับ เป็นทิวไปพุ้นละครับผม ครับ ปลูกลำไย ปลูกอันนี้ซับกันไว้นี่แหละครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ สับปะรด บักลำไย หอมแตก ลำไยตัวนี้หอมแตกยอดครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นคูสาเด้อครับ บ่แม่นสวนอันนั้นอีหลี สวนอยู่ทางพุ้นครับ สวนนะครับ เงาะบ่งาม เงาะนี่เป็นไดบุ อันนี้เป็นข่า ข่าเหลืองปลูกไว้ ปลูกใหม่นะครับ เป็นหมากๆ เป็นทิวมานี่ สีใบเขียบ นี่บักไฟก็ปลูกใหม่ครับ ต้นนี่หอมงามครับ กล้วยน้ำว้านี่ก็ตัดไปแล้วเครือหนึ่งนะครับ บางใดบาง 3-4 มื้อนะครับ นี่ครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่หอมสิมาแต่ง ปลูกสับกันไปไว้แล้วครับ นี่ก็ต้นบักไฟปลูกได้เกือบ 2 ปีแล้วครับ พี่น้อง ต้นนี้ 2 ปีแล้วมั้งครับ ผมก็สิใช้ระบบสปริงเกอร์ เดินสปริงเกอร์เบิดทั่วสวนเลยครับ ครับ นี่ผมใช้ไดสองแรงนะครับ ได 2 นิ้วไหม ออก 2 นิ้วนี่ครับ ปั่นดันสปริงเกอร์ นี่ก็สิเป็นหน่อไม้ไผ่กินซุงครับ หน่อไผ่กินซุงก็ได้กินตลอดปีนะครับ เป็นหน่อตลอดปีนี่ครับ หน่อมันครับ ก็สิตัดไว้เรื่อยๆ บ่ให้มันขึ้นหลาย ยาวก็สิมาตัดอยู่มื้อนี้ครับ ครับ มากๆ อันนี้ก็สิเป็นบักพร้าวแจง บักพร้าวแจงปลูกไว้สองต้นครับผม นี่เป็นคูสระ นี่สระปล่อยปลา ปล่อยปลาหลายปลาอยู่ครับ มีเบิดละ ปลานิล ปลากด ปลา โอ้ย หลายครับ นี่ครับ พร้าวแจงต้นหนึ่ง อันนี้ก็สิต้นบักไฟ นี่ครับ ทิวมันนี่ก็สิเป็นต้นหมากครับ เดินสปริงเกอร์มาครับ ทั่วสวน ทางใต้ก็ปลูกบักนัดแหน่ งามแหน่บ่งามแหน่ ก็อย่าไปซีเรียสมันครับ มันสิงามมันก็สิเป็นเองดอก นี่ครับ บักนัดครับ นี่ครับ อันนี้บักไฟต้นนี่ปลูกได้ 3 ปีแล้วมั้ง เกือบ 3 ปีครับต้นนี่ ปลูกก่อนสิเฮ็ดนี่พุ้นครับ แต่ว่าเป็นหน่วยแล้วปีกายนี่เป็นบ่หลายครับ โอ้ บ่ได้มาเลาะสวนหลายมื้อพี่น้อง กล้วยสุกเครือบักใหญ่ นกกินเบิดพุ้นล่ะพี่น้อง ตายหน่วย บ่ได้มาเบิ่ง 3-4 มื้อ สวนนี่บ่ได้เข้ามาดนล่ะ 3-4-5 มื้อพุ้นล่ะ นกกินกระแตกินพุ้นนะครับพี่น้อง ผุลงมาเต็มเลย ป๊าด เสียดายเด้ครับ นี่ก็เป็นต้นมะขามป้อมนี่ครับ ปลูกไว้สองต้น หอมงามนี่ครับ ต้นมะขามป้อม นี่ครับ ต้นมะขามป้อม กล้วยน้ำว้า โอ้ย เสียดายกล้วยเครือนี้มึงแน่พี่น้อง หน่วยงามๆ ซะล่ะ กินเบิดวะนี่ มึงติละหน่วยมันครับ พี่น้อง ต้นมะขามป้อมครับ งามๆ อันนี้ต้นเป็นต้น เขาเอิ้นอีหยังก็ แกงใส่ปลานั่น หน่วยยาวๆ อีหยังก็ ผักอีหมบ่ เขาเอิ้นอีหยังวะ ลืมชื่อมัน นี่ครับ แถวนี้ผมสิเอาเชื้อเห็ดมาราดไว้นี่ครับ เอาไม้มาเฮ็ดปลวกเฮ็ดหยังให้มันกินนี่ครับ ครับ เชื้อเห็ดราดไว้ นี่เป็นต้นสมอครับ ต้นสมอนี่ ปลูก 2 ปีกว่าแล้วเด้ครับนี่ บ่เป็นหน่วย นี่ก็เป็นกล้วยอีกเครือหนึ่ง หอมสิเป็นสิสุดปีแล้วครับ เครือใหญ่เครือนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ก็สิเป็นปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่ไว้นี่ครับ ปลูกสับไว้ นี่ครับ บาดนี้แถวนี้ผมก็สิเอากระเจียวมาลงเบิดละนี่ครับ เอากระเจียวมาลงทางใต้นี่ นี่ครับ นี่ผมเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้นี่ครับ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นบ่ นี่ครับ เอาเชื้อเห็ดมาลง เอาน้ำเชื้อเห็ดปวกเห็ดโคนล่ะครับ มาลง นี่ครับ บักนัดก็ปลูกทับกันไว้นี่ครับ เห็นบ่ นี่ก็เป็นต้นไผ่ซางมน ไผ่ซางมนปลูกไว้สองต้นพุ้น ต้นหนึ่งอยู่พุ้น โอ้ นี่ครับ กล้วยน้ำว้า อันนี้ก็ต้น เขาเอิ้นต้นนี่หยังหนอ ต้นผักอีฮมล่ะ ต้นหน่วยยาวๆ นะ แกงใส่ปลา ผมเอิ้นชื่อบ่ถืกครับ ต้นมะลุมบ่เขาเอิ้น แม่นบ่วะ ภาษาไทย นี่ครับ ต้นขามป้อมต้นหนึ่ง เอ้ย บ่แม่น ต้นหมากสมอ ปลูกไว้สองต้น นี่กล้วย กล้วยอันน้ำว้ามันสิมีปัญหาย้อนตายพายนี่ครับ เครือใหญ่ๆ ตายพายนี่ครับ ก็บ่เป็นหยัง ต้นหยังก็กิน ต้นบ่หยังก็ตายก็บ่เป็นหยัง อันนี้เป็นไผ่เบอร์บงหวานเบอร์ 9 นี่ครับ ปลูกไว้ปีกายนี่ นี่ครับ ปีกว่าๆ หอมออกหน่ออีกนี่ครับ นี่หน่อมัน เห็นบ่พี่น้อง หน่อมัน ครับ ไผ่บงหวานเบอร์ 9 ขวมมานี่ ทางใต้สิปล่อยปลาไว้ นี่ครับ นี่ ไผ่ซางมนอีกกอหนึ่งครับ ครับ นี่ก็สิเป็นต้นอันผักสะเดาหวานนี่ครับ สะเดาทวายครับ ทั้งพุ้นก็สิเป็นอีกโซนหนึ่งสวนครับ เป็นป่าข่า ป่าบักเขียบครับ ป่าบากอันทกนก ทางใต้นี่ก็สิฮ่มปาล์ม ปลูกต้นปาล์มไว้ก็สิเลี้ยงเป็ด เป็ดปักกิ่ง เป็ดขาว อีเป็ดห้าตัวพอได้เบิ่งพี่น้อง เป็ดขาว งามอยู่เด้นะครับ ครับ เห็นบ่พี่น้องเพิ่น ครับผม บาดนี้ โซนนี้ก็สิเป็นต้นหมากเป็นทิวไปพุ้นล่ะครับ สับด้วยบักเขียบ ทั้งนี้ก็สิเป็นบักใบท่อม ใบกระท่อม อันนี้สิเป็นบักหว้าใหญ่ครับ ผมซื้อมาปลูกไว้สองต้นนี่ครับ หอมงาม ต้นหนึ่งสิอยู่พุ้น นี่ครับ นี่ก็เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ ปลูกแทนไว้ที่ว่าขุดขายไปแล้ววังหันครับ เหง้ามัน นี่ครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ นี่ครับ ครับ บาดนี้ใต้ต้นหมากๆ นี่ผมปลูกพริกไทยไว้นี่ครับ ว่าสิให้มันขึ้นต้นหมากนี่ ผมเห็นอยู่ภาคใต้มันคืองามแท้ สนุกอยู่ต้นหมาก มันขึ้นต้นหมากนี่พอได้กิน มานี่ก็สิเป็นบักทัน บักทันจัมโบ้นี่ครับ หอมเป็นหน่วย เห็นบ่พี่น้อง หอมเป็นหน่วย ครับพี่น้อง พี่ หอมเป็นหน่วย ครับ ก็งามแน่บ่งามแน่ สวนก็ได้ครับ ก็บ่เป็นหยัง ก็ค่อยๆ เฮ็ดไป นี่ครับ เป็นหน่วยเลยเด้อครับ พี่น้อง หอมสิได้กินล่ะ ครับผม พุ้นต้นหนึ่งครับ ต้นนั้นบ่งามปานใด มานี่ก็สิเป็นปลูกผักขาแน่ นี่ครับ ผักขาของขึ้น นี่ครับ พริกไทย ทางนี้ก็สิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ เป็นกล้วยหอมทอง ทางพุ้นก็สิเป็นคลองไส้ไก่เด้อพี่น้อง คลองไส้ไก่กับปล่อยปลา ทางฝั่งพุ้นก็เป็น ได้ถ่ายเบิ่งบักพร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอมก็เป็นหน่วยแล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับ พร้าวน้ำหอม หอมเป็นหน่วย หอมใหญ่ 30 ผมปลูกไว้ 30 กว่าต้น เกือบ 40 แต่ว่าเป็นหน่วยแล้วสามสี่ต้น ซุมปลูกก่อนนี่บักเขียบ นี่เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ ทิวนี่ก็สิเป็นผักขา นี่ครับ ทางใต้นี่ก็สิเป็นดอกกระเจียวนี่ครับ ต้น อันนี้สวนท่อมผมดอกครับ สวนใบท่อม ครับ ไปพุ้น ไปกล้วยน้ำว้า ทางพุ้นครับ นี่ก็ดอกกระเจียว อันนี้เป็นบักเขียบหนังเพชรภูพานนี่ครับ เขียบหนังเพชรภูพานก็ใหญ่หลายต้น บ่ใหญ่แน่ ก็ซ่างมันครับ ครับ สวนก็ได้นี่แหละครับ ดอกกระเจียว เห็นบ่ครับ บักเขียบหอมใหญ่ ดอกกระเจียว อันนี้เป็นบักนาวครับ บักนาวไร้เม็ดหน่วยงามครับ หอมแซ่บ ไร้เม็ด แต่ว่าเป็นหน่วยยากเพิ่นนี่ ดูแลบ่ได้ครับ บักนาวครับ ก็วนมานี่ ครับผม บักนาว ทางนี้ก็สิเป็นบักเขียบ บักเงาะ พุ้นครับ ต้นเงาะ เห็นบ่พี่น้อง ต้นเงาะ เป็นผักอีหุ่มครับ ต้นมะลุม มะลุม อันนี้เป็นบักเงาะครับ